ครับก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ช่องคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดของเราทั้ง แปดร้อยเจ็ด คนนะครับ ก็ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอมานะครับ วันนี้ก็พามาที่ป่ากาบเชิงนะครับ พามาตามหาเอ่อเห็ดปลวกจิกครับวันนี้ หลังจากเดินดูหลายๆโซนหลายๆที่นะครับ ที่ที่มันเคยขึ้นครับ ดูไปครึ่งป่าแล้วครับ <laughs> ก็มาเจอตรงนี้ครับ หนึ่งกระจุกสี่ห้าดอกครับ ครับมาดูครับว่าวันนี้เราจะหมานเห็ดปลวกจิกกันหรือเปล่าครับ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดครับผม ครับมาดูกันเลยครับว่าวันนี้เราจะหมานเห็ดปลวกจิกกันหรือเปล่าครับ อืมจุ่มแรกแหวกหมานเด้อครับ เต็มตาพูนตาเด้อครับ ครับวันนี้ก็กะว่าจะมาหาปลวกจิกแล้วครับ ถ้าไม่เจอกะว่าจะไปเอ่อไปเก็บหน่อไม้ครับ แต่ตอนนี้ก็เจอหนึ่งจุ่มแล้วครับ เป็นสัญญาณที่ดีครับ หวังว่าเราจะเจอหลายๆหมู่นะครับหมูดอกงามๆเลยครับ อันนี้ค่อนข้างจะแก่แล้วครับ เจอตรงนี้อีกสองดอกครับ เจอไม่เป็นหมู่เลยครับ วันนี้ตอนนี้ เจอเป็นดอกก่อนครับดูครับ ตรงนี้ดอกเล็กๆครับ เจอเต่าด้วยครับ เต่าสีทองครับ เต่าสีทอง แถวบ้านผมเรียกเต่าเพชรครับแบบนี้ ปล่อยน้องไปครับ มีเห็ดบ่เต่า <laughs> ถามเต่าแล้วครับ เดินหาไปหลายป่าแล้วไม่เจอเห็ดเลยครับ สงสัยจะได้ไปเก็บหน่อไม้ครับผม ตอนนี้ผมก็มาถึงหมายสุดท้ายแล้วครับ หมายที่เคยเก็บครับ เดินดูหลายที่ครับ ไม่ขึ้นเลยครับ หมายสุดท้ายก็ดูครับขึ้นขึ้นอยู่นะครับ แต่ดอกแค่นี้ครับดูครับ ขึ้นแปลกๆครับเห็ดปีนี้ เฉพาะหมายของผมนะครับ หมายของคนอื่นผมไม่รู้นะครับ ดูครับ ดอกนิดเดียวครับดู เอ๊ะรู้ว่ามันเพิ่งเกิดครับ น่าจะไม่ใช่นะ ดูครับขึ้นอย่างนี้ครับ คิดว่าไม่ใช่เห็ดปลวกครับเมื่อกี้ ดูคิดว่าเป็นเห็ดไอ เห็ดอะไรที่ไม่ใช่เห็ดปลวกแต่นี่ครับเห็ดปลวกจิกครับ แต่ทำไมดอกมันเล็กจังครับดูครับ เนี่ยครับดอกน้อยๆครับ ดอกยังไม่แก่นะครับดอกอ่อนๆเลยครับจุ่มๆเลยครับ ใหญ่กว่าปวกไก่น้อยนิดนึงครับ ดูครับ เดี๋ยวมาลองดูตรงนี้ว่ามันจะขึ้นเยอะหรือเปล่า ดูครับดอกแค่นี้ครับ แค่นี้ก็มีครับดูครับ นี่ครับดอกแค่นี้ครับเห็นไหมเห็นไหมครับเห็นหรือเปล่าครับ นี่ครับ แปลกๆปีนี้ ดอกนี้ใหญ่หน่อยครับ ดูสองดอกนี้ครับ น้อยอีหลีครับ ใหญ่กว่าปวกไก่น้อยนิดเดียวครับดู ทำไมเป็นอย่างนี้ ดูสามดอกนะครับ <laughs> คิดว่าเห็ดปลวกไก่น้อยครับดู โอ้คือเป็นแนวนี้เนาะ นี่ครับไม้ที่ตั้งใจมาหาวันนี้ครับ ถามว่าขึ้นไหมขึ้นครับ แต่ว่าขึ้นแค่นี้ครับ ขึ้นห่างๆครับ นิดๆหน่อยๆครับ ไม่เยอะเหมือนทุกๆปีครับ ดูครับ นี่ครับกระจุกนี้ก็เน่าแล้วครับดูครับ ขึ้นทั่วอยู่นะครับ แต่ว่าขึ้นขึ้นนิดๆหน่อยๆครับ ไม่ขึ้นเยอะครับ โอ้ดูดอกนี้ครับ ไปแล้วครับ ใหญ่มากเลยครับดูครับ